I can't help it with what I found.
เชบเชบเฮบเฮบไอ้ยะยะไอ้ยะยะเชบเชบเฮบเฮบ เชบเชบเฮบเฮบ
สวัสดีคุณผู้ชม เข้าสู่ EP ที่ 8 ครับ กลับมา กับความบันเทิงที่ เรียกว่าเราท่านยังตามติดในช่วงของ บทสัมภาษณ์ในช่วงของ EP ที่ 8 ครับ หลังจาก EP ที่ 7 เป็นศิลปินมนตรารำดูลสเรน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแน่นอนครับ EP ที่ 8 ตามมากับคนสายบันเทิง ในอีสานใต้บ้านเราครับ และวันนี้ผมมีบทสัมภาษณ์จาก ศิลปินดังจากบุรีรัมย์ครับ เรียกว่าหลายท่านในวงการบันเทิงอาจจะรู้จักกันดีในนามของ เจดีฮะ เจ้าของผลงานเพลงจีกระดามลัวฮะและวันนี้ผมอยู่กับ เจดีทางบุรีรัมย์กันละกัน เป็นเจดี ที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วย และวันนี้ผม มานั่งสัมภาษณ์กับผมนะฮะในรายการของเรา ถือว่าเป็นโอกาสดีนะฮะที่เราจะมาพูดมาคุยกันในรายการของเรา และแน่นอนครับหลายท่านใจจดใจจ่อว่า EP ที่ 8 จะเป็นศิลปินท่านไหน คนในวงการบันเทิงจากบุรีรัมย์กันแล้วกันครับ เจ้าของผลงานเพลงจิกระดามลัวนะครับจิกระดามลัวจิกระดามลัวนะฮะศิลปินคุณ ดีเจอนายโอนครับจากบุรีรัมย์หรือเจดีอนายโอนจากบุรีรัมย์ อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาให้สัมภาษณ์กันในรายการสดๆแบบนี้ที่นี่และแน่นอน EP ที่ 8 จะเป็นใครไปไม่ได้ผมกำลังพูดถึง เจ้าของบทเพลงจิกระดามลัวดีเจเจดีอนายโอนจากบุรีรัมย์คนในบันเทิงจากบุรีรัมย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้อยู่กับสายกับเราเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีฮะผมเรียนสายอยู่กับคุณ
เจดีอนายโอนซกกราวบุรีรัมย์ครับ
เจดีอนายโอนทำไมถึงเป็น เจดี ฮะไม่ได้เป็น ดีเจ เหรอหรือยังไงครับ
ก็มันมีความเป็นมาครับผมคือ
ครับ
เจดี เนี่ยหรือ ดีเจ เนี่ยถ้าเป็นตามคลื่นวิทยุทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้คำว่า
ครับ
ดีเจ ใช่ไหมครับ ดีเจ เนี่ยมันเป็นอะไรอย่างทั้ง ดีเจ เดน ดีเจ ลูกทุ่งดีอะไรก็เลยแต่ว่าของผมเนี่ยมันจะแปลกแหวกแนวครับผมคือเป็นทั้ง
ครับ
ดีเจ และ ดีเจ ครับผม
ก็คือจะทำให้ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็ว่าได้
ครับไม่ได้มีความสามารถแค่ว่าจัดรายการอย่างเดียวนะเราก็ทำคลิปทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อยครับผม
ครับ วันนี้ผมอยู่กับเจดีอนายโอนบุรีรัมย์เจ้าของผลงานเพลงจิกระดามลัวที่ผมเปิดต้นรายการไป เมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงกันบ้างครับโควิด -19 ยังใช้ชีวิตเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้
ก็เห็นใจครับเห็นใจนักดนตรีทุกคนแหละครับผมที่ ไม่ใช่ข้าราชการนะครับที่ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือว่าคนที่หาเช้ากินค่ำครับมีผลกระทบทุกคนครับผม
ครับ ฮะ ครับ เรียกว่าเดือดร้อนกันไปทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ยังมีคลิปมีผลงานลงให้ชมทางช่อง
ครับผม
YouTube Facebook รวมไปถึงช่องเพจเนี่ยช่วงนี้ยังมีเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็2 วัน 3 วันที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ลงกันเนื่องด้วยติดงานศพแต่ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนี่คือปล่อยเต็มที่ครับตุนคลิปไว้เยอะมาก
นี่ฮะไม่ธรรมดาเลยเจ้าของผลงานเพลง จิกระดามลวะแล้วก็หลายๆ เวอร์ชั่นที่ทำให้หลายๆท่านรู้จักกันดีในนามของ JD อนายโอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอลงในช่องต่างๆซึ่งหลายท่านอาจจะไปติดตามแล้วหรือหลายท่านยังไม่ได้ไปกดติดตามฝากช่องหน่อยฮะติดตามได้ที่ช่องไหนกันบ้างครับ
ก็ ติดตามได้ทุกช่องทางนะครับผมไม่ว่า Line Instagram TikTok นะครับ
ครับ
JD หมดเลยนะครับพิมพ์คำว่า JD นั้นก็ขึ้นทุกช่องทางนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เพิ่งตัดถ่ายคลิปเสร็จครับ
พิมพ์
PDJ
ครับผม
ยุคไปอีซอมครับผม
<laughs> เรียกว่าส่วนใหญ่ที่นำมาเสนอในช่อง YouTube ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยนะฮะจะเป็นในรูปแบบไหนครับ
เน้นพื้นม่านตลกดูไม่เครียดแล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือภาษาเขมรครับช่องนี้หลักๆเลยคือภาษาเขมรครับ
ฮะ ภาษาเขมร ก็คือหลักๆของช่องเราก็คือจะใช้ภาษาพื้นบ้านซะส่วนใหญ่
ครับผมถ้า 100%นี่ก็ภาษาไทยอยู่ประมาณ
ทัก
20-10% ครับน้อยมากที่จะพูดเอา
เรียกว่าใช้ภาษาไทยเป็นเหมือนกับภาษาทางเลือกไปเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาพื้นบ้านหลักๆเลยเป็นแบบนั้น
ครับ
หลายท่านถามไถ่กันเข้ามาว่าเอ๊ะวันนี้ผมนำดีเจ
ใช่
JD ฮะต้องใช้คำว่า JD ฮะไม่ได้ว่าดีเจฮะต้องใช้คำว่า
ครับผม
JD นะฮะปกติสัมภาษณ์ศิลปินที่อยู่ในสุรินทร์ส่วนใหญ่วันนี้ก้าวกระโดดไปที่บุรีรัมย์และแน่นอนครับศิลปินท่านนี้
ครับ
JD ท่านนี้เป็น JD ที่มีหน้าตาดีที่สุดในบุรีรัมย์ก็ว่าได้ เห็นว่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ก็ถ้าอยู่คนเดียวก็ใช่ครับผม
<laughs>
ถ้าอยู่หลายคนนี่เป็นรองนะครับผม
ครับผมโหเป็น JD ที่หน้าตาดีที่สุดในบุรีรัมย์ก็เลยต้องนำมาพูดมาคุยกันในรายการครับเป็นแบบนั้นนะ สำหรับรายการของเราหลายท่านก็อาจจะฟังบทสัมภาษณ์
ครับผม
EP ที่ 1 EP ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 และล่าสุดนี่ EP ที่ 8 แล้วครับผมอยู่กับ JD อนายโอนครับซึ่งเป็นคนดังของจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเรียกว่าหลายท่านรู้จักกันดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงจิกระดามลั่วนะหรือในเป็นช่องทางความบันเทิงต่างๆนะในช่อง YouTube ในช่อง
ครับ ครับผม ครับผม
Facebook ในช่องTikTok รวมไปถึงช่องเพจ JD อนายโอนด้วยตอนนี้มีผลงานอะไรให้น่าติดตามกันบ้างครับ
ก็ผลงานเพลงใหม่ครับ
ครับ
ก็ เตรียมที่จะออกแล้วครับผมก็รอให้ไปบันทึกเสียงนะครับผมก็คือเพลงเตียวดาสราโทครับผม
ติวดาสราโท
ครับผม
แต่งเองร้องเองหรือเปล่าครับหรือมี อาจารย์ท่านไหนแต่งครับ
ผม ขึ้นต้นให้ครับผมแล้วก็บอกอาจารย์ว่าผมต้องการเพลงนี้
ครับ
ไปเกี่ยวกับการไปนาและบอกกันไว้พอผมร้องได้ประมาณท่อนสองท่อนท่านก็เอาไปเรียงให้มาเลยก็คืออาจารย์ดุลดากี้ครับผม
อาจารย์ดุลดากี้เป็นคนแต่งนะครับ
ครับเรียบเรียงให้อีกทีหนึ่งครับ
เป็นเพลงแนวไหนครับแนวสนุกสนานหรือว่าเป็นแนวแดนซ์
สนุกสนานเลยครับผมแนวสนุกสนานนี่คือเริ่มไปใจเดิมนะครับผม
โอ้นี่ฮะเรียกว่าหลายท่านติดตามเพลงจิกระดามแล้วเนี่ยต้องติดตามเพลงนี้เลยชื่อเพลงอะไรนะครับ
ติวดาสราโทครับ
ติวดาสราโท
ใช่ครับ
พอจะขึ้นต้นให้ได้ฟังในรายการบ้างไหมครับเป็นน้ำจิ้มเซิร์ฟๆนะฮะหลายท่านก็ตามติดอยู่อยากจะฟังเสียงสดร้องเพลง
ได้ได้ ได้ครับผม
ติวดาสราโทสักนิดหนึ่งนะครับจะเป็นการรบกวนไหมครับสักนิดหน่อย
ได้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 ครับผมเดี๋ยวขอร้องแบบ
ครับ
สดๆเนาะ
ครับ
ขมาดกรอกปีปรึกนึกบ้านเนมคเนียเตอเสรสลึมสลือเลเลเดอตามพลือเสจะปุกกะลอตราทูมันได้มาจ้าหน่วยนานึมคเนียพทาสวังเฮยเซโซ หยาดเพสราโททาโกยังจะนับประกับหมกพลือเสร ประมาณนี้ครับ
เรียกว่าเป็น
แต่จังหวะมัน ครับแต่ว่าจังหวะมันก็จะเร็วประมาณเร็วเร็วกว่านี้ก็คือคนแก่ที่ว่าลุกไม่ได้อัมพาตนี่ลุกเต้นได้เลยครับผม
ก็คือถ้าใครที่นั่งอยู่อาจจะต้องลุกมาเต้นเพลงนี้ได้เลยเป็นแบบนั้น
ใช่ครับผมมันเป็นกันตรึมกันตรึมนี่คือถ้ามัน้ได้ยินเสียงโจ๊ะกรึมนี่ทุกคนลุกแน่นอนครับ
โอ เป็นอย่างนั้นฮะมันต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับต้องเป็นแบบนั้นครับ
<laughs> เรียกว่าเพลงใหม่ที่กำลังจะออกมาเนี่ยจังหวะดนตรีก็ยังคงเป็นแนวสนุกสนานอยู่ให้ได้ฟังกัน และแน่นอนครับหลายท่านที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามฝากช่องอีกครั้งหนึ่งนะฮะเผื่อท่านที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามจะได้ไปกดติดตามช่องทางต่างๆนะครับ
ครับผม ก็ใน YouTube เป็น JD นายโอโซกราบุรีรัมย์เพจก็ JD นายโอโซกราบุรีรัมย์ แล้วก็รวมไปถึง
ครับ
TikTok นะครับ TikTok ก็เป็นชื่อเดียวกันเลยครับผมถ้าหา JD ไม่เจอก็พิมพ์คำว่าจีกระดามก็จะเจอนะครับไลน์อินสตาแกรมเหมือนกันหมดครับผม
จีกระดามก็เจอ ครับผมโอ้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเรียกว่า วันนี้ผมมานั่งสัมภาษณ์ JD นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น เข้าสู่วงการเดียวกันนะครับหลังจากที่ สัมภาษณ์ศิลปินจากจังหวัดสุรินทร์ไปหลายท่านเลยจาก EP ที่
ครับ
1 จนถึง EP ที่ 8 และ EP ที่ 8 นี้ก็คือ JD อนายโอนครับเป็น EP ที่ 8 เรียบร้อยนะฮะเรียกว่าข้ามจังหวัดไปทางบุรีรัมย์เลยทำไมถึงข้ามบุรีรัมย์ต้องพูดถึงครับเพราะว่า
ครับ
JD ท่านนี้ เป็น JD ที่หลายท่านรู้จักกันดีเรียกว่า ดังที่สุดในบุรีรัมย์ก็ว่าได้สืบเนื่องจากหน้าตาที่ดีแล้วก็เสียงที่เพราะ ทั้งแม่ม่ายทั้งสาวสวยไปติดกันตรึมนี่เป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นแค่ข่าวลือครับ
ก็ ถ้าเอาจริงๆคนที่สัมผัสจริงๆถ้าได้คุยกับผมจริงๆไม่ว่าจะเป็นแม่ม่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะหลงใหลในน้ำเสียงเวลาจัดรายการครับผมแต่ว่า
โอ้นะฮะ
ถ้านอกเหนือจากรายการเรา ก็ไม่ยุ่งครับผมก็จะไม่ยุ่งไม่อะไรครับก็เลย
มีไหมครับเวลาเราลงพื้นที่ไปแล้วมีคนมา เขาเรียกอะไรมาขอลายเซ็นมาขอถ่ายรูปด้วยมาขอจับนั่นบายนี่มีไหมฮะแบบนี้
ก็ถ้าลายเซ็นนี่ยังไม่มีครับแต่ถ้าแบบ
ครับ
มี FC จริงๆเขามาก็มาโอบกอดแล้วก็หอมแก้มอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาครับแต่ว่าณเวลานี้ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดเราก็ไม่สามารถที่จะถึงเนื้อต้องตัวกันได้แต่ก่อนบางทีมาดีๆเดินมาก็ออกกอดเลยอย่างนี้นะเราก็ตกใจเฮ้ย้
โอ
อุ้ยอนายโอนอะไรประมาณนี้คือคนที่แบบ
เรา มีปฏิกิริยาสวนตอบไหมครับเวลาเขากอดมาเรามีปฏิกิริยาเหมือนสวมกอดกลับไปคืนไหมครับแบบนี้
ไม่ครับให้เกียรติเขาครับให้เกียรติเขาเราก็ยืนนิ่งๆบอกคนครับก็สับประงกเอาครับเอางกนี่เอาอะของเราก็ยืนนิ่ง
โอ้ ดุนเอาหัวดุนเอาใช่ไหมฮะ
ครับผมว่าเราเคารพเขาและเขาก็ให้เกียรติเราต่างคนต่างให้เกียรติกันครับ
โอ
ไม่ถึงกับ้ว่าแบบ โอบกอดคืนในสำหรับผมไม่ครับเพราะว่าพ่อบอกว่าการที่เราจะ เพราะว่าการขึ้นมันมีขึ้นมันมีดับครับผมเราไม่รู้จะดับตอนไหนไม่รู้แต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็คือดับครับถ้าเรา
อืม <chuckles>
คิดอยากจะเป็นคนแบบ อยากจะดังอยากจะอะไรเงี้ยเราต้องอยู่แบบเสมอต้นเสมอปลายเรากินอะไรก็บอกอย่างนั้นเราไปแนวไหนก็ไปแนวนั้นไม่ใช่ว่าแบบต่อหน้าลับหลังก็ไม่มันเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวมันต้องคะเนียนะเห็นไหมพอพูดปุ๊บก็จะพูดเขมรทันที
ก็ อืม ครับ เขาเรียกว่าดีเจท่านนี้เป็นดีเจสายตรง นะครับที่เรียกว่าใครมายังไงก็ดีด้วยอย่างนั้น
ครับผมก็
มี
ดี
เขาบอกว่าส่วนใหญ่คนหน้าตาดีเจ้าชู้จริงไหมครับเจดีนายโอน
กว่าครับ เมื่อก่อนเคยครับตอนที่ยังไม่มีแฟนนะพอมีแฟนก็รู้สึก
อ๋อตอนนี้มีแฟนแล้วฮะโอ้หลายท่านอกหักกันเลย
อ๋อพัดลมครับผมพัดลมเนี่ยผมเพิ่งซื้อมาใหม่ครับผมเนี่ยพัดลมห้อยเนี่ยก็เลยว่าตอนนี้มีเป็นของตัวเองแล้วครับผม
เออ <chuckles> อ๋อ เดี๋ยวสาวๆที่กำลังฟังรายการอยู่อาจจะไปน้อยใจว่าเอ๊ะนะฮะผมเอาดีเจที่หน้าตาดีแล้วบอกว่ามีแฟนแล้วอาจจะอกหักไป หลายๆท่านอาจจะต้องทำใจกันแบบนั้นเพราะว่าในช่องของผมเนี่ยส่วนใหญ่ แม่ม่ายสาวสวยก็เยอะนะฮะ เพราะว่าแม่ม่ายสาวสวยเวลาเขาฟังรายการเนี่ยเห็น
ครับ
เจดีนายโอนหน้าตาดีถ้าบอกว่ามีแฟนไปแล้วคงอกหักเนี่ยจะบอกสาวๆแม่ม่ายทีมงานแบบนี้ว่ายังไงกันบ้างครับแบบเนี้ย
ก็ ต่อให้ผมมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะครับอยากจะบอกว่าให้ทุกคนชมที่ผลงานการแสดงก็พอครับว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันจะมีคลิปอะไรมาให้เราดูมีอะไรให้เราทำมีเชิญชวนอะไรหรือเปล่าเพราะว่าการที่เรายึดติดกับบุคคลเนี่ยวันหน้าวันใดวันหนึ่งเขาต้องมีแน่นอนครับอย่าไปคิดว่าเขามีหรือไม่มีอย่าไปคิดว่าเขาไม่มีนะครับคิดว่า
ฮะ ฮะ
เขาเป็นคนที่ เราอยากจะติดตามผลงานเขาไม่ใช่แบบบางคนก็เห็นว่าเห็นน้องคนนั้นนี่เนี่ยจะเอาเป็นจะคบจะขอคบอะไรเนี่ยพูดตรงๆเนาะแบบอย่างนั้นคือแบบเราขอเป็นติดตามแบบผลงานดีกว่าครับผม
เอาไปว่าเป็น การติดตามผลงานนะฮะและแน่นอนครับนี่คือ
เรื่องผลงาน ครับผม
เจดี อนายโอนจากบุรีรัมย์คนสายบันฮาเรียกว่า สายบันเทิงฮานะพูดไม่จบอะคนสายบันเทิงสายฮาจากบุรีรัมย์ที่หลายท่านอาจจะรู้จักกันดีและแน่นอนวันนี้ผมนำมาพูดมาคุยฮะดีเจสัมภาษณ์เจดี
ครับ
เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
ก็จะประมาณนี้เลยส่วนใหญ่แนวทางในการปฏิบัติในช่วงของรายการวิทยุทั่วไปก็จะ เน้นในเรื่องของวัฒนธรรมซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มีความคิดเห็นยังไงในเรื่องของวัฒนธรรมที่เราพยายามผลักดันกันอยู่ในขณะนี้เรามีความคิดเห็นยังไงครับ
เรื่อง ก็ ศิลปะมันมอบให้ทางหน่วยงานราชการก็ไม่ได้มอบให้ใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้
ครับ
มันต้องช่วยกันครับแต่ในการช่วยงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอ้ยเฉพาะผมคนเดียวนะที่ออกมาพูดภาษาเขมรหรืออาจจะทำคลิปวิดีโอซ้อมอะไรที่เกี่ยวกับโดนตรงโดนตา
ครับ
ไม่เกี่ยวครับทุกคนช่วยได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าณวันหนึ่งคนใดคนหนึ่งจับจองเป็นของตัวเองปุ๊บ หายทันทีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันก็จะทำให้สิ่งนั้นถอยนุดถอยลงไปแม้แต่ภาษาไทยภาษาเขมรเองเนี่ย
อืม
เด็กเดี๋ยวนี้ก็หันไปดูคลิปอังกฤษมั่งดู ดาราอังกฤษดูซีรีส์เกาหลีแม้แต่ผมเองเนี่ยเขตบ้านผมเองภาษาเขมรยังไม่คุยเลยครับผมเอาจริงๆแสดงบ่งบอกถึงว่าเขมรภาษาเขมรในอนาคตไม่ถึง20
ฮะ อืม
ปีครับเด็กจะไม่คุยแล้ว
อืม
มีแต่รุ่นเรานี่แหละที่ยังคุยกันอยู่นอกนั้นเด็กรุ่นใหม่มาก็ไม่ภาษาอังกฤษก็ ตัวละครที่เขาชอบต่างประเทศนะครับจะเป็นประมาณนั้น
อืม ก็เรามีโอกาสผลักดันในเรื่องของภาษา มากน้อยก็อยู่ที่ว่าเด็กจะมีความสนใจมากน้อยขนาดไหนเห็น เด็กทุกวันนี้พูดแต่ภาษาไทยนี่ฮะอย่างเราพูดภาษาพื้นบ้านแบบนี้เราอยากจะมีอะไรบอกเด็กรุ่นใหม่บ้างไหมครับว่าจะต้องช่วยกันอนุรักษ์แบบไหนอย่างไรถึงจะถูกที่ถูกทางเนี่ย
ก็ถ้าในความคิดของผมตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการสร้างเพจขึ้นนี้มาว่า
ครับ
จะตั้งใจทำภาษาเขมรเป็นหลักเนี่ยถ้าเป็นในความรู้สึกของผมนะผมจะอยากจะบอกลูกหลานว่า
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมรดกสืบทอดมาเนี่ยไม่สมควรหรือ
ครับ
อยากให้แบบ รักษาไปเรื่อยๆต่อให้เราอาจจะฟังเขมรไม่เป็นแต่ว่า พูดได้หรือพูดเป็นหรือเป็นบางศัพท์เนี่ย
อืม
อย่างบางศัพท์บางอย่างเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าเนาะบางคนดังๆหน่อยก็ไปแปลคำมาถามว่าคำว่านั่นแปลว่าอะไรก็แปลอีกแปลหนึ่งเนี่ย
อืม
แค่นี้ก็เปลี่ยนแล้วครับผมแม้แต่ตัวคุณเองที่พูดเขมรคุณยังไม่คิดจะรักษาภาษาเขมรเลยมีแต่แบบว่าจะเบี่ยงเบนให้มันผิดเพี้ยนลงไปแล้วทีนี้เด็กรุ่นหลังมามันก็จำได้แต่สิ่งที่เราพูดผิดหรอกไม่ว่าใครครับสิ่งดีๆคนเราเนี่ยสิ่งดีๆมักจะไม่จำครับแต่การกระทำเลวๆจำดีมากครับผม
อืม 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 <chuckles> เรียกว่าอยากจะให้ ช่วยในเรื่องการอนุรักษ์ภาษาที่ถูกต้อง นะเวลาผู้ใหญ่ไปสอนเด็กก็พยายามสอนให้มันถูกที่ถูกทางว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อย่าไป
ครับผม
ใช้คำนี้แบบแนวทะเลนและสอนเด็ก ถ้ามันผิดเพี้ยนไปก็ผิดเพี้ยนแก่เริ่มต้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ สมมุติว่าอย่างมีคนถามผมในเพจนะว่าไอ้คำว่าขอจุดจุดจุดแปลว่าอะไร ก็มีคนไปตอบคอมเมนต์นะ แปลว่าน่ารักบ้าง แปลว่าคิดถึงบ้าง ซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่ครับ คุณอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องเล่นนะครับ แต่
ฮะ
สำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นครับ
อืม
แม้แต่คนกัมพูชาเองเห็นพวกเราพูดกันเขายังไม่พอใจเลย
อืม
ถามว่าเขาเป็นเจ้าของภาษาไหมภาษาแต่ลูกภาษามันมีทุกพื้นที่ครับ แต่เพียงแต่ว่า
ครับ
เขาเรียกว่าให้มันถูกที่ถูกทางนะ
อืม
มันต้องคิดถึงผลเสียในอนาคตด้วยครับผม
ครับนี่คือสิ่งที่ เจดีย์ อานายโอนอยากจะบอกผ่านน้องๆรุ่นใหม่ที่อาจจะใช้ภาษาพื้นบ้านน้อยลงก็ว่าได้ส่วนใหญ่เราเห็นแบบนั้นนะฮะว่าเด็ก ในรุ่นหลังที่เกิดมารุ่นหลังเรานะฮะ ก็จะใช้ภาษาที่เป็นภาษาไทยซะส่วนใหญ่ น้อยที่จะเห็นภาษาพื้นบ้านที่เด็กจะนำมาพูด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาไทยซะส่วนใหญ่เราก็เลยอยากจะ นำมาอนุรักษ์นำมาเผยแพร่นำมาสืบทอดนำมาบอกต่อแล้วบอกต่อในถูกที่ถูกทางนะครับพยายามผลักดันให้ภาษาพื้นบ้านของเราเป็นภาษาที่สองของเด็กที่จะต้องใช้แบบนั้นนะครับอ่ะนี่ก็คือประมาณนี้ใช่ไหมครับที่เราเล่า กันมานะครับก็อยากจะ บอกต่อกันแบบนี้
ใช่ครับใช่
นะครับเราอยากเห็น น้องๆรุ่นใหม่ใช้ภาษาที่ถูกต้องรวมไปถึงใช้ภาษาพื้นบ้านในการสื่อสารกันไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ภาษาไทยก็คือภาษาพื้นบ้านเนี่ยสามารถใช้ได้เลย ในพื้นที่ของบุรีรัมย์ตำบลเมืองไผ่เนี่ยมีพี่น้องที่เป็น ชาวสวยไหมครับทางโน้น
ถ้าในความรู้สึกผมที่ว่า ผมเคยออกไปได้เจอเนี่ย
อืม
ยังไม่มีนะครับเขียนว่าก็จะมีแบบเขมรเลยนะตำบลเมืองไผ่ก็ส่วนมากจะเป็นเขมรนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นหลังนี่ก็ไม่รู้เขาจะเรียกเขมรหรือไทยเพราะว่าเขานิยมพูดแต่ภาษาไทยแต่อาจจะพูดว่าเขมรถิ่นไทยแล้วกันครับง่ายดี
อืม อืม อืมเป็นเขมรดินไทยซึ่งภาษา
ใช่ครับ
ภาษาพื้นบ้านก็เป็นภาษาที่สละสลวยเรียกว่าเราอาจจะยินจากเด็กรุ่นหลังพูดอาจจะน้อยจริงๆอาจจะพูดก็ได้นะฮะแต่อาจจะผิดเพี้ยนไปอย่างที่บอกไปเนี่ยแหละอาจจะมีคนสอนที่ผิดไปจริงๆแล้วเราก็พยายามดึงให้ เข้าที่เข้าทางเข้าในแนวทางที่มันถูกต้องเป็นแบบนั้น นะครับนี่คือสิ่งที่ เจดีย์ อานายโอนอยากจะ บอกผ่านรายการเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้หลายๆท่านที่ไปสอนเด็กรุ่นหลังพยายามที่จะ ให้มันถูกที่ ถูกทางถูกกับประโยคที่มันใช้แล้วมันเข้าใจกันอย่าไปเปลี่ยนที่ อย่าไปเปลี่ยนทางจนภาษามัน แปลกไปเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม อยากจะบอกต่ออะไรอีกไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรครับผมก็มีเท่านี้ครับอย่างน้อยถ้าทุกคนอยากจะช่วยผมแบบ ให้ผมได้มีรายการภาษาเขมรจริงๆอ่ะทุกคนต้อง
อืมอืมอืม
ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าให้เราได้มีกำลังใจนะครับเผื่อวันหนึ่งอาจจะผมทำปุ๊บเฮ้ยเข้าท่าเว้ยอยากจะสนับสนุนงานนี้ก็ได้
อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดว่าเอ้ยต้องให้คนนั้นทำคนเดียวคนนี้หรือพี่หนุ่มจัดรายการรายการตรึมอะไรก็แล้วแต่คนเดียวเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าภาษาเขมรเนี่ยมันเป็นของทุกคนนะครับภาษานะ
อืม
แต่ถามว่า
ครับ
เราทุกคนจะช่วยกันรักษายังไงให้มันอยู่ได้อีก10 20 ปี30 ปีอย่างเงี้ย มันต้องช่วยกันครับผม
ครับนั่นคือสิ่งที่ เจดี อนายโอนอยากจะบอกทุกท่านว่าเป็นแบบนี้ควรที่จะไปแนวทางที่เป็นลักษณะแนวทางเดียวกันจะได้ไม่ผิดเพี้ยนนั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกต่อเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณ เจดี อนายโอนครับที่มานั่งพูดนั่งคุยมานั่งสร้างความบันเทิงในรายการของเราถือว่าได้ประโยชน์ไม่น้อยเลยทีเดียว วันนี้ก็เห็นบอกว่าบ่ายโมงก็จะมีนัดไปที่โรงเรียนต่อนะครับวันนี้เราสัมภาษณ์ไป ก็สมมาภาควรนะครับก็ถือว่ารบกวนไม่มากไม่น้อยนะที่มานั่งพูดนั่งคุยในรายการของเราวันนี้อยากจะบอกเด็กรุ่นหลังว่าต้องรักษาวัฒนธรรมใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
ครับแล้วก็บอกต่อสอนต่อให้เด็กรุ่นหลังได้ใช้ภาษาพื้นบ้าน กับภาษาไทยไปในแนวทางเดียวกันไปพร้อมๆกันแบบนั้น นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะบอกต่อนะครับวันนี้ขอบคุณ ดีเจ อนายโอนหรือ เจดี อนายโอนนะฮะถ้าเรียกให้ถูกต้องเป็น เจดี อนายโอน
ครับผมก็
บุรีรัมย์
พี่หนุ่มเดี๋ยววันนี้ อยากจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ครับผมเย็นนี้ประมาณ 2 ทุ่มนะครับผม
ครับ
ถ้าว่างจากงานทันก็ใครอยากจะมาฟังกันตรึมนะครับเย็นนี้ จะมาเปิดกันตรึมที่ ในเพจครับจะมาไลฟ์สดในเพจเอเดียในวันสกราวบุรีรัมย์
เรียกว่าเย็นนี้
ครับผม
เวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับของวันนี้นะครับ
ของ สองทุ่มครึ่งของวันที่ 23 วันนี้เจอกันที่ช่องเพจ
ครับผมเพราะว่า
เจดี อนายโอนได้เลย
ครับผม
เป็นรายการสดตอบคอมเมนต์ด้วยหลายท่านอยากฟังกันตรึมอยากพูดอยากคุยอยากทักทาย ไปได้ที่ช่องเพจชื่อเพจอะไรครับ
ครับ JDNI โอนเชาะกราวบุรีรัมย์
เจดี อนายโอนโซกราวบุรีรัมย์ไปเจอกันได้ 2 ทุ่ม โดยประมาณ 2 ทุ่มกว่านะครับโดยประมาณก็เจอกันได้เลยที่ช่องทางเพจนะครับไปทักทายไปพูดคุย ได้เลยทักทายตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ใครอยากถามอะไรได้เลย
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากมายครับวันนี้ขอบคุณ เจดี อนายโอนฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากมายที่มานั่งพูดนั่งคุยมานั่งสัมภาษณ์ในรายการของเราถือว่าเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถที่จะ เติมแต่งเติมต่อในรายการของเราและนี่คือสาระ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของ EP ที่ 8 ครับ เจดีย์ อานายโอน บุรีรัมย์ และวันนี้บทสัมภาษณ์บทนี้คงจะเป็นบทสัมภาษณ์ที่เรียกว่าสร้างความบันเทิงกับท่านไม่มากก็น้อย ขอบคุณ EP ที่ 8 ครับ เจดีย์ อานายโอน จากบุรีรัมย์ ส่วน EP ที่ 9 จะเป็นศิลปินท่านไหน เป็นนักร้อง เป็นนักแสดง หรือเป็นคนในวงการบันเทิง อย่าลืมตามติดได้ที่ช่องดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ช่องนี้ครับ อย่าลืมกันแล้วกัน ฝากด้วยฮะ วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับ แล้วเจอกัน EP ที่ 9 จะเป็นใคร อย่าลืมกันแล้วกัน โชคดีทุกท่านฮะ สวัสดีครับ
ស៊ីលឿង ស៊ីខ្មៅ ស៊ីខៀវ ស៊ីទុំអ៊ូលឹង ស៊ីអំពិល ស៊ីចេក ស៊ីទុំចេក ស៊ីថ្មអាំង យេ ស៊ីងហា ស៊ីតវែវ ស៊ីមឿន ស៊ីចេក អាស៊ីអុយខ្វៃទូ កម៉ៃតលួយ ស៊ីប្រដីគី យេ ហា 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 យេ ហា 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 ហូ ហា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  ហុក ហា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  ហុក។